ตกหนักนะคะ ทุกคนมาแรงเลยนะคะ นี่นะคะ บรรยากาศฝนตกนะคะ ช่วงเที่ยงกว่านะคะ ทุกคนเกือบบ่ายโมงแล้วเนาะประมาณเที่ยง40-50แล้วนะคะ นี่ เราก็อยากทำคลิปนะคะ เรือก็มีนะคะ ทุกคนเรือเตรียมไว้แล้วนะคะถ้าน้ำท่วม <laughs> เรือเตรียมไว้แล้วนะคะ มีเรืออยู่ลำหนึ่งนะคะ นี่ตกหนักนะคะ น้ำขังนะคะ ทุกคน น้ำขังนะคะ ที่บรรยากาศฝนตก นี่นะคะ นี่นะคะครึ้มแบบนี้เลยนะทุกคน อย่าไอ้ข้าวก็เขียวขจีเลยนะคะ ได้น้ำฝนทุกวันนะคะ น้ำขัง เดี๋ยวต้องเฝ้าระวังนะคะ ถ้าตกแบบตกหนักแล้วน้ำมาก็กลัวอย่างเดียวกลัวเขื่อน ถ้าตกแรงๆตกหนักนะคะ กลัวเขื่อนแตก <laughs> นะคะ โอ้ย พาเล่นฝนนะคะ ทุกคนพาเล่นน้ำฝนกันนะคะ แก้วมังกรแก้วมังกร แก้วมังกร เสียงรถไฟนะคะ วอนวอนอยู่นะคะ ว้าวบรรยากาศฝนตกนะคะ วันนี้เราก็จะได้บรรยากาศฉ่ำๆเย็นๆสบายๆนะคะ <laughs> สไตล์พี่แฟร์นะคะ เมื่อวานเราเก็บมะนาวโหกันตรงนี้นะทุกคนนี่ <laughs> วันนี้ได้ฝนก็โอ้สวยนะคะ สีสดเลยวันนี้นะทุกคน โอ้ได้ฝนนะคะ ชุ่มฉ่ำเลยนะคะ ชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำ นี่ฝนตกแล้วทุกคนบรรยากาศ ถ้าหญ้าไม่รกมันก็จะดูสวยงามนะคะ ทุกคนแต่ถ้าหญ้ารกแบบนี้มันก็โอ้โหนะคะ <laughs> ไม่อยากจะเดินเข้าไปนะคะ <laughs> นี่นะคะเสียงรถไฟนะทุกคนรถไฟมาพอดี พาดูรถไฟอะ เดิน เสียงรถไฟมา ซาลงละซาลงละ อันนี้ต้นอะไรนะ ถั่วพูถั่วพู นู่นนู่นจุดชมวิวเราอยู่ตรงนู้นนะคะสะพานกลับรถคืออยู่ตรงนู้นนะคะ จะเป็นรถขบวนไหนไปนครสวรรค์ โน่นทุกคนเห็นไหมขบวนรถไฟ ไม่เห็นเลย ไม่ได้ซูมว่าไม่เห็นเลยมีแต่เสียง เห็นไหมนั่นขบวนรถไฟอยู่นั่น เลื้อยอยู่นู่นนะคะขบวนรถไฟ นี่ ดูนะคะถ้าจะตกมาเรื่อยๆนะทุกคนเป็นก้อนดำมาเลยนะคะนี่ แยกกันเลยนะคะสีขาวกับสีครึ้ม สีเทานะคะเทาเนาะแบบนี้เรียกสีเทานะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเรากลับไปตรงนี้อีกแป๊บนึงฝนซาแล้วนะคะตอนนี้แต่ว่าน่าจะมาอีกนะคะเดี๋ยวน่าจะมาอีกระลอกวันนี้น่าจะตกทั้งวันนะคะทุกคน นี่น้ำก็ปริมปริมแล้วนะคะน้ำก็ปริมปริมสระแล้วนะคะทุกสระเลยนะคะมีทุกคน <laughs> มีอยู่5สระ <laughs> 5บ่อนะคะ วันนี้เราไม่เห็นพี่ วรนุชเลยนะคะ พี่ตะกวดของเรานะคะ เดินเล่นฝนนะคะเมื่อวานก็ไปทำงานก็เจอฝนนะคะกลับค่ำเมื่อวานถึงบ้านก็ประมาณทุ่มแล้วนะคะทุกคน ทุ่มกว่าๆนะคะ มะเฟืองนะคะต้นมะเฟืองทุกคนเนี่ย ชอบต้นมะเฟืองนะพุ่ม เขาจะสวยดีนะต้นเขาจะมีลักษณะสวยแบบนี้นะคะทุกคนเนี่ย ต้นมะเฟือง มะเฟืองลูกใหญ่อะนะคะเนี่ยลูกแบบ นี้ หญ้าก็สวยนะคะทุกคนหญ้าก็สวยสวยเนาะ เห็นมะเฟืองลูกแบบนี้เนาะ เมื่อก่อนมาใหม่ๆก็ทำคลิปมะเฟืองนะทุกคนนี่ดอกสีม่วงๆนี่ดอกมะเฟือง โอ้มืด ทุกคนดู ฝั่งนี้ไปไม่ได้เลยรก อยู่ได้แค่ตรงนี้ ต้นมะเฟือง เดี๋ยวเราไปดูตรงนั้นอีกแป๊บฝนซาลงแล้ว นี่ยอด มะยม <laughs> กินกับอะไรนะ ยอดมะยมกินกับตำส้ม ส้มตำ กินกับตำส้ม กินกับส้มตำ ตรงนี้ก็รกรกรก นี่ก็รกรกรก นี่ใครกินละมุดบ้าง นี่ละมุดนะคะ ใครกินละมุดบ้างคะ นี่ละมุดทุกคน แก่ยัง นี่ ลูกไม่โตมากนะ ลูกประมาณนี้ ขาดการบำรุง <laughs> ขาดการบำรุง <laughs> ขาดการใส่ปุ๋ย โชว์หน่อย นี่ ละมุดนะคะ แล้วลูกเล็กๆ กำลังออกลูกเยอะอยู่นี่ ได้ฝนนะคะ ได้ฝนก็ออกลูก นี่ต้นละมุด ปฏิโทปฏิทัง ละมุด นี่ลูกใหญ่ลูกเล็ก โอ้ อุ้ย เปียกเปียก คลิปนี้ก็ขอจบคลิปลงเพียงแค่นี้นะคะ ก็กราบสวัสดีแล้วก็กราบขอบพระคุณทุกๆคนนะคะ ที่เข้ามารับชมนะคะ ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์ทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณทุกๆท่านนะคะ สวัสดีค่ะ ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์เป็นกำลังใจให้ Kafae ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ